ก่อนอื่นนะคะ ให้อาจารย์ล็อกอินเข้า Facebook ค่ะ เมื่ออาจารย์ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาค่ะ นั้นเรามาเริ่มสร้างห้องเรียนสำหรับการ Create Room สำหรับ Facebook ใช้ในกรณีที่อาจารย์อยาก meeting หรือว่าสอนได้เลยนะคะ โดยเริ่มจากกดที่สร้างตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะ หรืออาจารย์จะกดบวกตามที่ลูกศรชี้ก็ได้นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือเลือกกิจกรรมในห้องค่ะ มันมีกิจกรรมให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ อยู่ที่ว่าอาจารย์จะเลือกแบบไหนค่ะ แต่ถ้ากิจกรรมที่เราเลือกไม่มีนะคะ ให้กดใหม่ค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อกิจกรรมเราเลยค่ะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ก็ตั้งเป็น meeting ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เลือก อีโมจินะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ จากนั้นค่ะ ก็มาที่ใครที่ได้รับเชิญค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาทั้งหมดสองแบบนะคะ แบบแรกค่ะ แบบเพื่อนนะคะ อันนี้ถ้ากดแบบนี้ก็คือเพื่อนทุกคนใน Facebook ก็จะเห็นหมดค่ะ แบบที่สองค่ะ ก็คือเพื่อนแบบเจาะจงนะคะ กดเชิญเพื่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ด้วยความส่วนใหญ่อาจารย์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไม่มีนักศึกษาเป็นเพื่อนนะคะ ให้เรากดข้ามค่ะ กดเปิดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาตั้งเวลาเริ่มต้นเลยค่ะ เราก็สามารถตั้งวันที่สำหรับการมีตติ้งหรือการสอนได้เลยนะคะ หรือจะตั้งเวลาด้วยก็ได้ค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ แล้วก็กดสร้างห้องค่ะ เมื่อเราสร้างห้องมาเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็สามารถคอปลิงก์ตัวนี้ค่ะ ให้กับนักศึกษาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กดปิดนะคะ เราก็จะเห็นค่ะ ห้องที่เราสร้างนะคะ จะอยู่ตามที่เมาส์ชี้เลยค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่เราจะเอ่อ meeting หรือจะเข้านะคะ กดเข้าร่วมเลยค่ะ เมื่อกดเข้าร่วมมาแล้วนะคะ เมื่อเราแชร์ลิงก์ไปให้นักศึกษานะคะ เราก็รอให้นักศึกษาเข้าห้องมาค่ะ ค่ะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาแล้วนะคะ อาจารย์ก็ทำการสอนนักศึกษาได้เลยค่ะ วิธีการเช็คนักศึกษานะคะ กดตามที่ลูกศรเมาส์ชี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะดูนะคะว่าตอนนี้มีนักศึกษาเข้ามากี่คนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอนการแชร์สไลด์ให้นักศึกษาดูนะคะ ค่ะ เราก็กดเลือกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็กดแชร์ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จะเห็นสไลด์นี้ตามที่เราเห็นเลยค่ะ ค่ะ เมื่ออาจารย์สอนเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็กดวางสายได้เลยค่ะ กดออกค่ะ จากนั้นก็กดปิดหน้านี้นะคะ ค่ะ แล้วเมื่ออาจารย์อยากออกจากกลุ่มนี้นะคะ ให้อาจารย์กดคลิกเข้าไปแล้วกดปิดกลุ่มเลยค่ะ แล้วปิดกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดกลุ่มเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นการสอน Create Room ของ Facebook นะคะ ค่ะ ทางเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ